ชาดก500ชาติ สมุคคชาดก ชาดกว่าด้วยฤๅษีกับยักษ์ เปรียบหญิงมีอาการคล้ายก้นเหว สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ผู้เล่าขอเล่าเพื่อเป็นพุทธบูชา และกรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่าด้วยนะคะ ทำไมผู้หญิงถึงถูกเปรียบว่ามีอาการคล้ายก้นเหว เพราะอะไรกันนะ ลองมาฟังดูนะคะ ในอดีตกาล เมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในพระนครพาราณสี พระโพธิสัตว์สละกามเข้าไปในดินแดนป่าหิมพานต์ บวชเป็นฤๅษี ได้อภิญญาและสมาบัติแล้ว ดำรงชีพอยู่ด้วยผลไม้น้อยใหญ่ ณ ที่ไม่ไกลบรรณศาลาของพระโพธิสัตว์นั้น มียักษ์ทานพตนหนึ่ง ยักษ์นั้นเข้าไปหาฤๅษี ฟังธรรมอยู่เสมอเสมอ อนึ่งยักษ์นั้นมักอยู่ที่หนทางที่มนุษย์ทั้งหลายสัญจรไปมาในดง เมื่อมนุษย์เดินทางมาก็จับกินเสีย ครั้งนั้นในแคว้นกาสี มีนางกุลธิดาคนหนึ่ง มีรูปร่างสวยงามมาก อาศัยอยู่ณปัจจันตคาม แห่งหนึ่ง วันหนึ่งนางมาเพื่อจะเยี่ยมมารดาบิดา ในเวลากลับ ทานพนั้นเห็นพวกบริวารของนางจึงวิ่งขับไล่ด้วยรูปร่างที่น่ากลัว พวกบริวารที่ถือข้าวของไปต่างพากันทิ้งสิ่งของหนีไปสิ้น ทานพเห็นสตรีรูปงามนั่งมาในยาน เกิดจิตปฏิพัทธ์จึงนำไปถ้ำของตน เลี้ยงดูเป็นภรรยา ตั้งแต่นั้นมา ทานพได้นำเนยใส ข้าวสาร ปลา เนื้อ เป็นต้น และผลไม้ที่อร่อยอร่อยมาเลี้ยงดูภรรยา และประดับนางด้วยเครื่องประดับ ให้นางนอนในสมุคะ คือภาชนะชนิดหนึ่ง รูปร่างเหมือนขวด แล้วกลืนสมุคะนั้นเข้าไว้ในท้อง พิทักษ์รักษาภรรยาด้วยท้อง วันหนึ่ง ทานพนั้นไปสระน้ำแห่งหนึ่งเพื่อจะอาบน้ำ จึงคายสมุคะออกแล้วเอานางออกจากสมุคะนั้นให้อาบน้ำทาแป้งแต่งกาย แล้วกล่าวว่า เธอจงตากอากาศสักครู่หนึ่ง ให้นางยืนอยู่ใกล้ๆสมุคะ ตนเองก็ลงไปที่ท่าน้ำ มิได้มีความสงสัยภรรยา จึงได้ไปอาบไกลไปหน่อย ขณะนั้นวิทยาธร ชื่อว่าวายุบุตร เหน็บพระขรรค์เหาะมา นางนั้นเห็นวิทยาธรแล้วยกมือชูขึ้นเป็นเชิงให้รู้ว่า มานี่เถิดท่าน วิทยาธรก็ลงมาทันที ลำดับนั้น นางเอาวิทยาธรนั้นใส่ในสมุคะ พลางนั่งลงบนสมุคะ ครั้นเห็นทานพมา ก็ยืนขึ้นเพื่อแสดงตนแก่ทานพนั้น เมื่อทานพเดินมายังไม่ทันถึงสมุคะ นางก็เปิดสมุคะออกแล้วเข้าไปข้างใน นอนทับวิทยาธร แล้วเอาผ้าห่มของตนคลุมไว้ ทานพมาถึงก็ไม่ได้ตรวจตราสมุคะให้ดี กลืนสมุคะเข้าไป ด้วยเข้าใจว่าเมียเราคนเดียว แล้วเดินทางเพื่อกลับไปถ้ำของตน ในระหว่างทางทานพคิดว่า เราไม่ได้เยี่ยมท่านฤๅษีเสียนาน วันนี้เราจะนมัสการท่านก่อน จึงไปสู่สำนักท่านฤๅษี ฤๅษีเห็นทานพนั้นมาแต่ไกล รู้ว่ามีคนสองคนอยู่ในท้อง เมื่อจะเจรจา จึงได้ทักว่า ท่านทั้งสามคนพากันมาจากที่ไหนหนอ ท่านทั้งหลายมาดีแล้ว เชิญมานั่งที่อาสนะนี้เถิด ท่านผู้เจริญทั้งหลาย เห็นจะสุขสบายดี ไม่มีความป่วยไข้กระมัง นานมาแล้ว ท่านทั้งหลายเพิ่งมาในที่นี้ ทานพได้ฟังดังนั้น คิดว่า เรามาสำนักท่านฤๅษีนี้คนเดียวเท่านั้น แต่ท่านฤๅษีนี้กล่าวว่าสามคน ท่านฤๅษีกล่าวดังนี้เพราะเหตุไร ท่านฤๅษีนี้รู้สภาพความจริงจึงกล่าวหรือ หรือว่าเป็นบ้าจึงเพ้อไป เข้าไปหาท่านฤๅษีนมัสการแล้วนั่ง ณ ที่ควรส่วนข้างหน้า เมื่อจึงเจรจากับท่านฤๅษีนั้นว่า เราคนเดียวเท่านั้น มาถึงที่นี่ในวันนี้เอง อนึ่ง ใครที่จะเป็นคนที่สองของเราก็ไม่มี ข้าแต่พระฤๅษี คำที่ท่านกล่าวว่า ดูก่อนท่านผู้เจริญ ท่านทั้งสามคนพากันมาจากที่ไหนหนอ ดังนี้หมายถึงอะไร ท่านฤๅษีย้อนถามว่า อาวุโส ท่านต้องการฟังจริงๆ หรือ เมื่อทานพตอบว่าจริงครับ จึงกล่าวว่าถ้าเช่นนั้นท่านจงฟัง ท่านคนหนึ่ง และภรรยาที่รักของท่าน ที่ท่านใส่ไว้ในสมุคคะคนหนึ่ง ภรรยาที่ท่านรักษาไว้ในท้องของท่านทุกเมื่อ ยินดีอยู่กับวิทยาธรชื่อว่าวายุบุตรภายในท้องของท่านนั้นอีกคนหนึ่ง ทานพได้ฟังดังนั้นก็สะดุ้งกลัวว่า ธรรมดาวิทยาธรย่อมมีมายามาก ถ้าวิทยาธรนั้นมีพระขรรค์อยู่ในมือ ก็จักผ่าท้องเราหนีไป จึงคายสมุคคะวางไว้ตรงหน้าทันที ได้เห็นภรรยาผู้ทัดทรงดอกไม้อันสะอาด ยินดีอยู่กับวิทยาธรชื่อว่าวายุบุตร ในสมุคคะที่อยู่ในท้องของตนนั้น พอทานพเปิดสมุคคะขึ้นเท่านั้น วิทยาธรก็ร่ายวิชา ถือพระขรรค์เหาะไปในอากาศ ทานพเห็นดังนั้นก็มีความยินดีต่อฤๅษี จึงได้กล่าวว่า บัณฑิตจะพึงวางใจอย่างไรได้ว่า หญิงนี้เรารักษาไว้ดีแล้ว วิธีที่จะป้องกันรักษาหญิงผู้มีหลายใจไม่พึงมีโดยแท้ เพราะว่าหญิงเหล่านั้นมีอาการคล้ายก้นเหว ที่เรียกกันว่าบาดาล บุรุษผู้ประมาทในหญิงเหล่านั้น ย่อมถึงความพินาศทั้งนั้น ครั้นกล่าวดังนั้นแล้ว ทานพได้หมอบลงแทบเท้าของฤๅษี กล่าวสรรเสริญชื่นชมฤๅษีว่า ข้าพเจ้าได้ชีวิตไว้เพราะอาศัยท่าน เพราะข้าพเจ้าไม่ถูกนางผู้มีธรรมลามกนี้ใช้ให้วิทยาธรฆ่า แม้นฤๅษีครั้นแสดงธรรมแก่ทานพนั้นแล้วกล่าวว่า ท่านอย่าได้ทำกรรมชั่วอะไรอะไรแก่หญิงนี้ จงรับศีล ให้ทานพนั้นตั้งอยู่ในศีลห้า ทานพคิดว่า แม้นเราจะพิทักษ์รักษาด้วยท้อง ก็ยังไม่อาจรักษาหญิงนั้นไว้ได้ คนอื่นใครเล่าจะรักษาได้ จึงส่งนางนั้นไปแล้ว ตนเองก็เข้าป่าอันเป็นที่อยู่ของตน พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงแล้ว ได้ทรงประกาศสัจธรรม เวลาจบสัจจะ ภิกษุผู้กระสันได้ดำรงในโสดาปัตติผล พระทศพลทรงประชุมชาดกว่า ฤๅษีผู้มีทิพยจักษุในครั้งนั้น คือเราพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในครั้งนี้ผู้เล่าขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทั้งหลายที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง และรวมถึงการติดตามชาดก500ชาติในคราวต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ